ครับ วันนี้ก็มาชมงานศิลปะต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราย้ายครับจากตลาดโรงสีมาที่ตลาดน้ำเกาะกอยนะครับระยองนะฮะ ก็มาจัดนิทรรศการตรงนี้นะครับ เป็น รูป รัชกาลที่ 9 นะครับรำลึก 13 ตุลานะครับ นะฮะมี ให้ชมและวางจำหน่ายนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับ เป็นเรือนไทยนะครับ แล้วก็ ล้อมรอบด้วยน้ำนะครับ รูปของเราก็เยอะแยะนะฮะ ก็มี สเก็ตภาพสดด้วยนะครับ หน้างาน ใครว่างก็แวะเข้ามานะครับ วันนี้น่าจะ 3-4 ทุ่มได้มั้งเนี่ย เนาะ มาเที่ยวมาชมงานมา กินอาหารนะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่ฮะอันนี้ผลงานผมนะฮะ นี่ฮะ รอบเลยฮะรอบเลย อันนี้ก็ เป็นที่ผมวาดวันนี้นะครับกำลังจะเก็บรายละเอียดนะฮะ น่าจะเสร็จ นี่ก็เป็นสเก็ตภาพนะผมก็ เปิดเป็นร้านสเก็ตภาพด้วยนะฮะ ของเกียร์ก็เหมือนกันนะครับ ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ มีน้ำพุด้วยเห็นไหม ฝั่งซ้ายของผมมือผมเนี่ยเป็นดนตรีนะฮะ ทางโน้นเป็นร้านอาหารริมน้ำด้วยนะถ้าใครจะมาทานอาหารก็ได้ครับหรือใครจะมาแบบ พวกถนนอาหารเขาเรียกอะไรอ่ะ ฟาสต์ฟู้ดเหรอ เนี่ยเป็นซุ้มยาวเลยนะฮะเข้าได้ทั้งข้างหลังนะครับหรือจอดรถตรงปตท.ได้แล้วก็เดินเข้ามานะฮะหรือมาเข้าข้างหลังข้างเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์มี พื้นที่สำหรับเด็กด้วยนะฮะ ก็อยากให้เข้ามาเที่ยวกัน นะครับเราจะมาจัดอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ12 13 14เอ้ยแก้ไข13 14 15นะครับ3วัน นะฮะ